เปิดแล้วนะคะ ร้านครัวคุณเอ๋อาหารตามสั่งด้วยซอสกะเพราสมุนไพรสูตรโบราณ และซอสพะโล้มาจำหน่ายกันด้วยนะคะ
ร้านครัวคุณเอ๋อาหารตามสั่งนะคะ ขอบคุณนะคะ วันนี้เราเปิดวันแรกนะคะที่ Mpark โรงพยาบาลมหาราชโคราชนะคะ ทุกคน วันนี้วันแรกก็ต้องพูดเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านจริงๆนะคะ มาอุดหนุนกันแบบว่าเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ก็ถือว่าได้ตามเป้าแล้วก็เกินเป้าที่ตั้งด้วยนะคะ ทุกท่านนะคะ อาหารทุกอย่างของที่ร้านนะคะ ก็ปรุงจากซอสคุณเอ๋นะคะ ไม่ว่าจะเป็นซอสพะโล้สูตรใส่ไมโลหรือซอสกะเพราสูตรโบราณนะคะ มากด้วยสมุนไพรนะคะ ซึ่งเป็นซอสของเอ๋เองทีนี้ใครที่มาทานไม่ได้นะคะ ก็สามารถที่จะสั่งซอสนะคะ ไปลองทำได้นะคะ อร่อยเหมือนเอ๋ไปทำให้ทานกันเลยค่ะ ที่ร้านนี่เราก็จะมีเป็นเมนูข้าว อันนี้นะคะก็จะเป็นข้าวไข่เจียวทรงเครื่องนะคะ สามารถเลือกเครื่องได้นะคะ ราคาเริ่มต้นที่ 49 บาท แล้วก็เป็นผัดกะเพราต่างๆนะคะ ที่ขายดีเนาะ แล้วก็ต้องขอบอกทุกคนนิดนึงนะคะ ว่าคลิปก่อนเนี่ยเออัดไปบอกว่ามี Grab มี LINE MAN ขออภัยจริงๆนะคะ <laughs> ไม่มีค่ะเอเข้าใจผิดเองนะคะ เป็นภายใน Delivery ในโรงพยาบาลเท่านั้นนะคะ ทุกท่านนะคะ Grab LINE MAN ยังไม่มีค่ะ ขอบคุณทุกคนอย่าลืมมาอุดหนุนกันนะคะ มาค่ะ เอมาถึงโคราชแล้ว แล้วก็พรุ่งนี้นะคะ เอจะอยู่ที่ร้านอีก1วันเนาะพรุ่งนี้วันที่ 5 มาอุดหนุนกันเยอะๆค่ะ ขอบคุณมากนะคะ วันแรกก็กำลังใจดีๆแล้ว ใจฟูเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะ อย่าลืมมาหากันนะคะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้เปิดวันแรกนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ที่แบบว่ายังขลุกขลักกันอยู่นะคะ เพราะว่าไม่คิดว่าลูกค้าจะมาเยอะแยะกันแบบนี้นะคะ นี่ก็คือขั้นตอนการทำงานของทางทีมงานของพนักงานของเอ แล้วก็ตัวเอเองนะคะ ช่วยๆกันค่ะ แต่บอกเลยนะคะว่ารสชาติอาหารนี่จัดจ้านมากค่ะ วันนี้นะคะผู้คนคึกคักมากๆเลยค่ะ ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกๆคนนะคะ ที่มาอุดหนุนกันนะคะ ทั้งมาทานอาหารกันที่ร้านนะคะ แล้วก็มาซื้อน้ำซอสกลับกันไปด้วย ขอบคุณจริงๆค่ะ ใครยังไม่ได้มาทานนะคะ มากันได้เลยค่ะ แล้วก็วันพรุ่งนี้วันที่ 5 มิถุนายนนะคะ ก็มาพบกับเอตัวเป็นๆได้นะคะ ที่ร้านนะคะ เดี๋ยวเอจะอยู่พรุ่งนี้นะคะ อีก1วันค่ะ ที่เหลือก็จะเป็นลูกน้องนะคะ พูดเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมีคลิปสัมภาษณ์นะคะ ที่ลูกค้ามาชิมกันด้วยค่ะ เยอะแยะเลยค่ะ วันนี้ลูกค้านะคะ ชื่นใจเลยเห็นแบบนี้ วันนี้เอกก็มากำกับเองเลยนะคะ ว่าต้องทำแบบไหนอะไรยังไงนะคะ ก็จัดระบบจัดระเบียบนะคะ ให้รวดเร็วมากขึ้นค่ะ นี่ก็คือบรรยากาศของทางร้านนะคะ และเดี๋ยวก็คงจะมีการตกแต่งเพิ่มเติมอีกนะคะ นิดๆหน่อยๆนะคะ ทุกคน ร้านครัวคุณเอ๋เนี่ยอาหารเริ่มต้นที่ 49 บาทค่ะ นี่ก็เป็นการขั้นตอนนะคะกำกับพนักงานค่ะ แล้วก็ใครมาทานไม่ได้ก็สามารถสั่งซื้อน้ำซอสได้นะคะ สั่งซื้อน้ำซอสได้ที่ 0945153936 หรือ @AKitchen ค่ะ หรือทักมาในข้อความได้เลยนะคะ
ขอบคุณที่มาเปิดที่โคราชค่ะ ให้เราได้มีอาหารอร่อยอร่อยกิน
<laughs> เห็นบอกตามหามานานแล้วใช่ไหมคะรสชาตินี้
กะเพราเข้มข้นมาก ตามหามานานแล้วกะเพรารสชาติอย่างนี้ที่ว่าจัดๆเนี่ยค่ะ
ค่ะ อ่าฮะขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะ
ค่ะ
วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ วันนี้ทานหลายอย่างเลย
เป็นกะเพราที่ตามหามานานแล้วชอบฉุนๆแบบนี้
กับ อ๋อค่ะ
ค่ะส่วนพะโล้ก็หอมเครื่อง
ค่ะค่ะ
หอมจริงถูกใจขอบคุณที่มาโคราช
ถูกใจนะคะ
<laughs> จะได้มีที่นั่งกิน
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะรสชาติกะเพราถามหน่อยค่ะ
อร่อยอ่ะ
ค่ะ
อร่อย อร่อยมากเลย
อะค่ะ มันเป็นสูตรสมุนไพรค่ะ
ใช่สมุนไพรจัดมาก
ใช่แล้วก็เป็นสูตรโบราณด้วยนะคะ และอันนั้นก็ทำจากน้ำซอสเหมือนกันนะคะ เป็นไงคะผัดขี้เมา
อร่อยค่ะ
ฮะ
อร่อยค่ะ
ไหนชิมดิชิมดิชิมดิอ่ะ ค่ะ
อร่อยจริงๆนะพี่ไม่ได้แกล้งยอ
ไม่ได้แกล้งหยอใช่ไหม
ใช
อ่ะงั้น่ให้ป้ายหน่อยค่ะ เป็นไงคะ ฮะ <laughs> มาชิมกันเยอะๆนะคะ
พี่เมาก็อร่อย มัน มันเข้มข้นแล้วก็หอมมาก
ค่ะ
กินไม่หอมสวย
ค่ะ กินไม่ต้องห่วงสวยค่ะ กินให้หมดค่ะ ร้านอาหารครัวคุณเอ๋นะคะ เปิดแล้วค่ะที่ Mpark นะคะโรงพยาบาลมหาราช เปิดแล้วมาทานกันเยอะๆอยู่ชั้น 3นะคะ ค่ะ ทานให้อร่อย
ค่ะขอบคุณนะคะ
พร้อมนะครับหนึ่งสองสาม